สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบกับซองน้องทีอีกแล้วเนาะ สบายดีตอนค่ำเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องทีเลิกของเฮียนมาเนาะสักกะนึ่งข้าวแล้ว บัดนี้กะไปตักน้ำกินเนาะ อันนี้ก็คือคูก เฮากับไม้คานสิไปตักน้ำมากินเนาะ น้ำสร้างกะอยู่ไกล เดี๋ยวทางไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไป อันนี้ก็คือทางกำลังสิไป ตักน้ำนะพูดล่ะไปไปเบิ่งกันเลย อันนี้ก็คือทางที่เราจะไปตักน้ำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ทางไปตักน้ำกินเนาะไกลเติบนะพี่น้อง อันนี้ก็คือนาของน้องเอง อันนี้ก็สวนน้อง ปลูกเครื่องปลูกเนาะ ปลูก หน่อไม้ หัวข่า ผักเน่าผักข่าเป็นใส่แกงหน่อไม้ อากาศก็หนาวพี่น้อง มื้อนี้หนาวแห้ง อาบน้ำก็จนจะแขกพู้นแหละ จนจะแข็งวะ ดึงดึง ใกล้สิฮอดก่อนหน่อไม้แล้วพี่น้องยังอีกจักหน้อยเดี๋ยวคนไปตักน้ำกัน เข้าไปตัก หมดบ้านก็ไปกินน้ำกันนี่ล่ะ พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ เด้ฮอดแล้ว อันน้อยๆนั่นแหละพี่น้องปะไปเบิ่งกันเลยว่ามันเป็นจั่งใด น้ำสร้างนี่ก็ตั้งแต่ น้องยังทันได้เกิด พ่อแม่ของน้องตอนยังน้อยๆเนาะตั้งแต่นานยังน้องเขาได้เกิด อันนั้นก็คือคนที่เข้ามาตักน้ำหมดบ้านก็มากินน้ำน้ำสร้างนี่แหละพี่น้อง บางคนก็มีเงินเขาก็ซื้อน้ำกินแต่น้องมาตักอยู่นี่คู่มือบ่ได้ซื้อเพราะบ่มีเงินซื้อบ่ซื้อก็ได้น้ำมันตอนนี้ก็มาฮอดน้ำสร้างแล้วจ้า เกียมจะตักแล้วยังทันได้ฮอดซ้ำน้ำสร้างนี่ก็ตะกี้ตะเก้าเนาะตั้งแต่พ่อแม่ของน้องยังน้อยๆนี่พี่น้องยามฝนนี่มันสิตื่นแต่ยามแล้งนี่น้ำน้ำมันบกแล้วเด้มันมันกะบ่หลายเนาะได้เขาก็ดูเข้าไปใส่เฮิรนเขานี่พี่น้องน้ำสร้างธรรมชาติขุดเอาใช้แรงงานคนนี่แหละขุดแต่เก่าจนฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่เดี๋ยวเรามาตักกันเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็คือไม้คันคอที่ตักน้ำลงไปคุของเฮาเนาะเกมพร้อมแล้วไปเลย
ยับมาเคอๆเดี๋ยวก็ทำมันเห็นถ้ามันเห็นน้ำสิตกพอมันตกขู่ตกสางใช่ไหมโอ้ยเลิกแท้เห็นอยู่บ่เด้นี่จะเบอร์ตองเนาะเบอร์ขนาดนั้นป้าสุดแขนเนาะโอ้เกือบตกน้ำสร้างอยู่มีเพลงเห็นชาติเยอะเขาคู่มันเลิกมันบุกเห็นทุกคนสุดแหนนะสุดแหนขึ้นมาเหาะจะเฮ็ดจนหมดอ่าคือมันยากแล้วมันตรงอ่ะพอแล้วพอแล้วตอนนี้ก็ได้น้ำแล้วเนาะพี่น้องไปเมื่อเลยบัดนี้ ทางเมืองของเฮาเนาะ ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง นี่ก็คูคูน้ำสิหับ อีกจักหน่อยก็ฮอดเห็นสัก ค่อยเห็นเฮือนแล้ว สวนผักเนาะ เขามาเฮ็ดสวนอยู่ หน้าน้องหลาย คู่ปี เฮ็ดสวนผักทุกปีทุกปี เด้ฮอดเฮือนแล้ว ตอนนี้ก็เฮาหาบน้ำฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง อันนั้นก็คือเอ้ยของเฮาเอง อันนี้ก็ คือกระติกกับกระตุกน้ำที่เฮากำลังจะถอกเอาน้ำในนี้ ถอกใส่กระติกเอาไว้กินเนาะพี่น้อง คู่กิ่งนี้ก็เป็นถอกใส่กระติกอยู่เทิงเฮือนเนาะเว้นกิน เวลาลุกมากลางคืนก็จะได้กิน มันจังตอนดึกตอนใดก็มันจังบ่ได้ลงมาตารางอะนะพี่น้อง เพราะมันอันตรายเวลาลงมาตารางกลางคืน กินอยู่เทิงมันจังปลอดภัย อันนี้คือกระติกที่เราจะถอกน้ำใส่ เดี๋ยวเราไปล้างกระติกก่อนก่อนจะถอกน้ำใส่เนาะ บัดนี้เราก็จะล้างเนาะ ถอกน้ำใส่ นี่ก็มาเอาสกอตล้างถ้วย เอามาล้างให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง ล้างแล้วเราก็ไปถอกน้ำกินใส่เลยเอาขึ้น อยู่ทางเฮิรนบัดนี้
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต่อไปรอชมกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่เด้อ อย่าลืมรับชมคลิปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ไปรับชมคลิปหน้าเด้อ